เจนี่ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stolas Channel ของเราด้วยนะครับ และผมบุ๊กนะครับผมคลิปนี้เราอยู่ในเกม PUBG Mobile และช่วงท้ายๆเกมเนี่ย โอ้โห ยิ่งเล่นยิ่งตึงครับผม ยิ่งเล่นยิ่งมัน ยังไงก็ขอให้ดูจนจบคลิปนะครับผมไม่ก็กอไปก็ได้ <laughs> โอเค ยังไงก่อนรับชมก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับผมพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ Let's go ร้าน Reload Game เติม UC PUBG Mobile สุดคุ้ม เติมง่ายตอบไว ปลอดภัยบริการ 24 ชั่วโมง วิธีการเติมใช้เพียงแค่เลข ID และชื่อตัวละครของเรา จากนั้นแอดไปที่ Line @reloadgame หรือทักไปที่เพจ Facebook Reload Game จากนั้นเลือกแพ็กเกจที่เราสนใจ แล้วก็รอ UC เข้าตัวเลยนะครับ
ไม่มีสักตีครับ
สามตัวนั่นลงเลยนี่
แซนมาริน โหลดมาฮะพานอ
อุ้ย
โอเค
อืม
ดูเดือดดูเดือดที่ตึกป้าย
มี
อุ้ย
มีคน
มี
เนี่ยได้ของแล้ว
มีโคมี
เร็ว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 
ดีครับดีครับพี่
เอา วู้ฮู้ สวย เกือบแล้วกูพยากรณ์พี่
ดีครับดีครับดีครับโกเมนาไซฉันขอโทษ
เกือบแล้วกู มันดักแน่นอนวะเงียบเงี้ย
มันเหรอ
งัดอยู่นี่วะ
เนาะ
อยู่บนตึกอิฐบนตึกอิฐ หมด
ยัง
บนตึกอิฐอะมี ตรงไหนนอกอะครับ
สวย
ตรงไหนนอกอะ
ตั้งหลุมตั้งหลุมตึงตั้งบนเลย
ไปดิ
หลักได้สองหลักหมดแล้ว
อ้าวสวย
เนี่ยหมดนี่
มันเหมือนมาอยู่ข้างล่างนะ
โอ้ยหาไม่ได้กำปืนมาได้เด้อ
ออกไปแล้วออกไปแล้ว
มีคนวิ่งมามีคนวิ่งมา
นี่บอท
เอ้า
หลังบ้าน
สักกำกันเนี่ย
หลังบ้านหลังบ้านเข้า
ตัวนั้น
ล่มสักกำกันเนี่ย
Marked a location.
ทำบ้านไหนวะ สวย นั่นไง
เฮ้ย
มันบนเขาบนเขา
ข้างบนเข้าข้างบนเข้า บนเขาอะ
จะมาเคาะแบบนี้ไม่ได้ตัวรัดเปิดน็อกดิเดี๋ยวพี่ขับไปชาร์จ
ข้างในมาทั้งที่เลย
โอ้วินนะครับ หัวแตก
ลากก่อน
อุ้ยคมด้วยนะ
น็อก เฮ้ยอาร์ตจะโดนซ้ำแล้วน่ะ เอ้าน้อง เฮ้ย ดาวข้างล่างเหรอ
หลังกำแพงพี่ไม่ใช่ละผมอยู่หลังกำแพงพี่
ไปเอาบุ๊กไอ้ครับรถไปตั้งมาแล้วนี่
ทำผมโดนเฉยเลย
ชุบก่อนชุบก่อนพญาพญา ไม่ทันแล้วเอื้อ โทษทีไอ้น้องเอ้ย
ผมนั่งอยู่หลังกำแพงตลอดเลยเมื่อกี้
เวนี้พี่เล่นเองเวนี้พี่เล่นเอง เวนี้พี่เล่นเอง
มันยิงเราได้ไงวะทั้งที่เราชิดเนินอะ
ตัวรัดยิงล่อเขาหน่อยดิ
หัวแตกละ
มันได้ยินกับอะ
เพื่อนมันน่าจะแจ้งแล้วล่ะ สวย
รถเมล์กันนี่โอ้
อุ้ย
สวย
รถเฮามีไหนนี่
ไอ้บดรถเฮาอยู่ปุ่นไหนเพ่ไอ้โทษ
เออมา
หมดเลยไอ้บด
ยังได้สองตัว
มีรถมาข้างบุ๊ก
เขาตึกไอ้เขาตึกไอ้
Marked a location.
อุ้ยโอ้โหหลังเข้าว่ะ
นี่ชนะ
โอ้โห
เรียบร้อย
ทำดีมาทั้งเกมกูโดนข้างหลังเสือก เหลือบ้านนี่ตัวเดียวแว
โหเตอร์ไง ไปไอ้โทษเอาเตอร์ไปเดี๋ยวบด เรียบร้อยครับ โทษ เตอร์
โอ้
ทำมิงเนาะ
นี่
มาละมาละมา
หันก็
โอเค
เฮ้ยตายละ
สุบเห็นแล้วฮะนี่ข้ามมาตันปะ
เอา
สวยจัดการข้างใน
ระเบิด ข้างหลังก็มาบุ๊ก หลังก็มาป่ะ เล่นกันเลย
ชาร์จแล้ว
ทำไมยาไม่ปั๊มให้วะ
ต้องใจเย็นคนเราต้องใจเย็น
ห้ามเดินเลยโทษ
แล้ว
ครับผม ตามยางอ่ะได้ยิน
เป็นยัง ได้ยินแล้ว
มีน้ำมั้ยขอน้ำอันมา ยาส้ม
เสียดายแต่
โอ้ย ยาจะแล้วเก็บของ มาแล้วบุ๊ก
เรา
มาแม่
นอกกันนี่
ลบลบลบไม่ลบ
ลองโดนระเบิดจัด เฮ้ย
โดนลงมาแล้ว
โอ้คนเนี่ย
ทำตัว
โอ้หาเนี่ยมัน
โอ้ย
โอเค ดีแล้วดีแล้ว
มาเด้อเอ้ย
อันยังบะ มันยิงหากำเดียวไอ้ยิงมันไปมดแม่เข้าตัวเข้าหัว
สองเก็บซีอ่ะ
หยาบจัด
แตกอะ
เอาแล้ว เอาเลย
ไปเอาหน่อยครับขอกินไก่แล้วกันครับตอนนี้
นี่ไงเอเคว่าละ
บ้านนี้นะ บ้านนี้ไม่ได้ยินเสียงเลยเวลาฟังเขาเล่นไม่ได้ยินเสียงรถไม่ได้เสียงเอา จอบไงนะ จอบคนใจเย็นนะเออ ย้อนไป บ้านนี้บ้านนี้
เวนสองตัว
บนบ้านนะ
เอ้าไม่โดนเหรอ เว้ย
สวยผัวจ๋า <laughs> ผัวมาแล้ว ผัวมึงมาแล้วผัวจ๋า
ข้างบนตัว
อย่างโคตรว่าอย่างนี้ผม
ขอบใจมากเพื่อนที่ช่วยกันเคาะ ว้าว
สุดแต่โคตรสุด
มันก็น่าจะถอยเหมือนกันปะ
ไม่แน่
ถอยแล้วเล่ามันอยู่ในวงนี่หว่า เหมือนในบ้านนี่มีเลยพี่ โอ้ย นั่นไงใช่ปะไม่น้อย โอ้ชัดเจน
หันนะ
ชัดเจนครับ มันไปไหนเลยกันบะ
เห็นแล้วผม2ตัวครับผม โอเค M24 เปิดล็อกจังหวะนี้มาแล้ววิ่งเข้าใส่ครับ
ภาคแล้วผมภาคเลย
แล้วขวาเคาะมาจาก
เฮ้ย
SKS
โอ้กูจะชาร์จยังไงวะเนี่ยโคตรโล่ง
ชุบได้นะครับ
อ๋อในบ้านไม่เห็น
ปัญหาหนักแล้วครับโซลาร์ หลายตัวเหลือเกินนะผมจังหวะนี้ โอ้โหแล้ว น็อกไปอีก แล้วเก็บออกจากเกมทันที แล้ววิวดู จังหวะนี้เขาตี้เสริมเข้ามา
เอาเข้าหัวแล้วน่ะ
ดันมา2ตัวด้านขวาผมเป็นตี้ของบูชาร์ก <laughs> ที่จะปะบูชาร์ก
เอาไอ้ดอกเว้ย
airdrop ตกใกล้ๆครับ เหมือนเขาจะมาเอา airdrop หรือเปล่า ตัวลาดเปลี่ยน timing ครับผม หา position เล่นครับแล้วเห็นแล้วครับผมตอนนี้
เนาะ
แล้วว่าไงหยิบ M24 มาน็อกหรือเปล่าเขาก้มไปพอดี ทางด้านของ J9 ครับผม J9 โกโก้
โผล่จะโดนยิงฟรีนะ
ป่า อ่านจือบัตันเขาอ่านจือตันได้บะ
มันไปจือซ้ำๆไงพี่
สวยครับ timing นี้เห็นแล้วข้างหน้า1ตัวครับผม โอ้โห โคโรนาผมโดนทางด้าน J9 โกโก้เก็บออกไป แล้วดันมาแล้ว เรียบร้อยผมสโตรัสน็อกด้านของบ๊อบบี้ครับ สวย J9 ไปอีกโอ้โห แล้วซ้ำออกเกมทันที เหี้ยมันจนบา เหี้ยคนลุ้น ผมลุ้นแทนเลยครับตอนนี้ เลือกไม่ถูก ใจเย็นน้องตีนี่ยังหมดเลยค่ะ
ใช่
เอาแล้วครับรถเข้าไปเสริมอีกเอาแล้วงัดกันครับจังหวะนี้โตรัสนอนสเปรย์เลย
ของโหดฟูเว้ย <laughs> ฟูไว้ฟูแล้ว
โอ้โหคิลลิ่งสูตร 2-3 ตัวเลยครับ เรียบร้อยแล้วหมดตี้ไปเลยครับผม
มาหรือเปล่า ไม่น่ามาเอ้าใครปาสโมกตรงนั้นวะนะ โอ้
เฮ้ยนี่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อะไร โอ้โหวงได้อยู่วะได้อยู่วะ
อีก30 วินาทีครับวงจะบีบแล้วนะครับ
ยิงไป
แล้วอยู่ในบ้าน2ตัวครับตัวรัดเขามองทางนู้นอยู่ครับ โอเค
เฮ้ย
บัก
เอ้า
ตัวรัด
เฮ้ยยัง เฮ้ยแม่ย้อยแม่ย้อย
เขางัดกันอยู่ครับ ชัวร์แล้วครับ331ครับผม ผมมั่นใจครับผม เอาโหท่านนี้ จอห์นวิกเรียบร้อยโดนเก็บไปแล้วหมดแล้ว
4-1 วะ
ทีหนึ่งครับจังหวะนี้ว่าไงเอ้ยยังไงได้ฟรีตัวหนึ่งกับซ้ายน่ะเห็นไหม
เนาะ ยืนงงๆอ่ะ
เห็น เอ้า โอ้โหมือตาดีเลยตอนนี้วะ
<laughs> คือ ผมขอนอนจะอีกก่อนนะ เอาละครับผมโถมเข้ามา3คนแบบนี้โซล่าว่าไง เจลากออกได้1ครับโอ้โห ยอดครับ โอ้โหสุด
ไอ้เหี้ย
ยอด
<laughs>
โอ้โหทำไปได้ยังไงครับ
ได้หมดเธอสดชื่น
ไอ้เหี้ยโคตรโหด สุดยอดครับสุดยอดครับ
โอเคครับจบไปแล้วนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับแล้วมาเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
โอ้โหสุดว่ะ
เรื่องว่าไอ้
สุดจัดจริงๆครับ